ครับคลื่นยักษ์สึนามิที่พัดเข้ามาบริเวณพื้นที่ชายฝั่งอันดามันของประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่ได้ฆ่าแค่ชีวิตของผู้คนนะครับ แต่ว่ายังทำให้อาชีพของหลายคนนั้นต้องไปหายไปกับคลื่นอีกด้วยเหมือนกันนะครับ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้ครับวันพรุ่งนี้ก็นอกจากจะมีการจัดงานรำลึกแล้ว หลายคนก็จะถือโอกาสใช้เวลาในช่วงเวลานี้นะครับทบทวน แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงบทเรียนที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนด้วยนะครับ เราจะไปติดตามบรรยากาศเช้านี้กับคุณวิราสินีสุภรสแล้วก็คุณเจษฎาต้นตำปานะครับ รายงานสดมาจากท่าเรือแหลมสนที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ เชิญเลยครับ
เชิญครับ
ค่ะคุณเชิญสารคะตอนนี้ดิฉันกับคุณเจษดานะคะอยู่ที่ท่าเรือแหลมสนอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะข้างหลังเนี่ยนะคะก็คือเป็นเรือประมงของชาวบ้าน
ครับ อืมครับ
บ้านน้ำเค็มที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะประสบกับภัยสึนามิเมื่อยี่สิบ
อืม สึนามิอืม
ปีก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นเรือที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ อืม
แต่ผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องมีการซ่อมแซมบ้างนะคะแต่ว่าหลายลำเนี่ยก็ออกเมื่อกี้ตอนที่เรามา
อืม ซ่อมแซม เมื่อกี้มีการออกเรือไปแล้วสามสี่ลำออกไปที่จะทำประมง
อ่า ค่ะ
ระยะทางจากนี้ไปก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโลเมตรแหละ
ค่ะ
ซึ่งปลาส่วนใหญ่ของชาวบ้านที่ออกไปหาตอนนี้ก็คือปลาหลังเขียวที่จะเอามาขายให้กับแพปลาที่เป็นชุมชนบริเวณนี้ซึ่งก็เป็นรายได้หลักครับคุณผู้ชมของคนชาวบ้านที่นี่
ค่ะ ค่ะไปดูบรรยากาศช่วงเช้ากันนะคะท่าเทียบเรือประมงบ้านแหลมสนเนี่ยเป็นจุดที่เรือประมงพื้นบ้านนะคะทั้งของชาวบ้านบ้านน้ำเค็มใช้จอดเทียบท่าเพื่อขนถ่ายสัตว์น้ำค่ะและจอดเรือหลบคลื่นลมนะคะเนื่องจากมีสภาพหลบเข้ามาในปากอ่าวฤดูนี้นะคะถือเป็นช่วงของการหาปลาหลังเขียวคือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยไปจนถึงเดือนเมษายน
อืม ครับ
เรียกได้ว่าเป็นช่วงหากินของชาวบ้านที่นี่นะคะกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดบาทแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยชาวประมงเขาบอกว่าจับได้มากกว่าสี่ร้อยกิโลกรัมไปจนถึงหนึ่งตันเลยคุณเจษฎา
อืม อืม ครับ คุณผู้ชมครับชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแล้วเขาเองก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาอยู่ในจุดที่คลื่นซัดไม่ถึง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเสียใจก็คือครอบครัวของเขาอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้เสียครอบครัวไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรือประมงและก็อุปกรณ์ทำมาหากินของเขาด้วยครับ
เสียหายหมด โดนเยอะวันนั้น
อย่างเรือประมง วันนั้นโดน
หมดเลยแถบนี้หมดเลย
อืม
ไม่เหลือสักลำเดียว มันขึ้นมาทางฝั่งนู้นนะยาวมาเลย
อย่างเรือเรือที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คือคือเรือที่ได้มาจากไหนครับ
จาก แยกจากมูลนิธิอ่ะมูลนิธิแต่ว่ามันออกขึ้นซ่อมแล้วนะ มันก็เสียหายไปหมดแล้วแต่ว่าก็ซ่อมใหม่
อืม
บางลำก็มีอยู่ของมูลนิธิ
ครับ
คุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาชีพและรายได้ของประชาชนในเวลานั้นเนี่ยพบว่ามีคนที่ต้องขาดรายได้จากคลื่นยักษ์พัดเครื่องมือทำมาหากินสัตว์เลี้ยงและทำลายพืชผลทางการเกษตรพื้นที่การเกษตรนะคะเสียหายมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ เฉพาะผู้ประเฉพาะผลกระทบของผู้ประกอบการอาชีพประมงเนี่ยมากกว่า หกพันสองร้อย รายทั้งกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังโรงเพาะเลี้ยงและก็บ่อเลี้ยงนะคะเรือเสียหายเกือบ หกพัน ลำเครื่องมือประมงที่เสียหายเนี่ยมีตั้งแต่อวนลอบและโป๊ะรวมมูลค่าความเสียหายของเรือประมงและเครื่องมือประมงเนี่ยสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทยังไม่นับรวมการปศุสัตว์ที่เสียหายรวมๆอีกราว สิบแปด ล้านบาทนะคะคุณเจษฎาคะเมื่อวานนี้นอกจากเรือประมงพื้นบ้านที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ยังมีเรือประมงพาณิชย์ด้วยที่ได้รับผลกระทบ
อืม ครับ
คุณเจษฎาไปดูมาตอนนี้พูดคุยกับเขาเขามีผลกระทบเรื่องอะไรเป็นหลัก
จริงๆผลกระทบของกลุ่มผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ในบ้านน้ำเค็มนะครับคุณผู้ชมก็จะคล้ายๆกันกับเรือประมงพื้นบ้านคือหลังจากเกิดสึนามิเสร็จแล้วเนี่ยสภาพหาดสภาพทะเลรวมไปถึงร่องน้ำลึกเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งร่องน้ำลึกเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลยของการออกไปหาปลาของชาวประมงนั่นก็เป็นปัญหาเดียวกันเลยว่าร่องน้ำลึกที่เปลี่ยนไปแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาจนกลับมาเป็นเหมือนปกติได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจึงส่งผลให้ชาวประมงหลายคนก็ยอมที่จะเลิกทำบางคนก็ย้ายพื้นที่เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรือเทียบท่าพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงเจ้าของร้านอาหารต่างกรูกันเข้ามาเลือกซื้อปลา หลายคนมาพร้อมโพยรายชื่อปลาเพื่อให้ได้ปลากลับไปตามรายการที่ต้องการ บรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นเป็นปกติในพื้นที่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
อันนี้มาซื้อปลาไปทำอะไรครับพ่อ
ไปขายที่ตลาดสดครับ
อ๋อไปขายที่ตลาดสดมาซื้อเป็นประจำทุกวันไหมครับ
ทุกวันแหละถ้าเรือเข้าอ่ะ
อืม วันหนึ่งซื้อไปเยอะไหมครับพ่อ
ก็หลายร้อยหลายร้อยโลอ่ะ
หลายร้อยโล
ได้ปลาที่ต้องการนั้นนะ
อืม
ครับ
เรือทั้งสองลำออกไปหาปลาด้วยการใช้อวนมาแล้วห้าวัน นี่เป็นปริมาณปลาที่ได้ เจ้าของแพปลาบอกว่าปริมาณปลาที่หาได้โดยเรือประมงพาณิชย์ไม่ต่างจากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหรือก่อนที่เกิดสึนามิ
พอหลังจากสึนามิประมาณสัก เดือนหนึ่ง สักเดือนหนึ่ง ปลามันเยอะนะ ปลาในทะเลนี่เยอะมากเลยเพราะว่ามัน ตามข้อสังเกตที่ว่าผมนั่งคิดดูว่าปลาที่มันมาจากไหนมาจากแถวอินโดนีเซีย แต่มันมีพอตอนพอพอแผ่นดินไหวแก๊สระเบิดขึ้นมาจากใต้ดินน้ำทางนั้นก็เป็นแก๊สอะ เลยปลาก็หนีน้ำขึ้นมา มันมามันมาจากมีเยอะจากสตูล มาสตูลหน้าภูเก็ตมาหน้าพังงาแล้วก็เลยไปถึง หน้าระนองเข้าพม่าไปเลย
ในวันที่คลื่นยักษ์เข้าถล่มชายฝั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวบ้านบอกว่าเรือประมงพาณิชย์ถูกคลื่นซัดขึ้นไปอยู่บนฝั่ง สภาพของแพปลาพังเสียหายจนแทบไม่เหลือร่องรอยว่าเคยเป็นแพปลามาก่อน แม้วันนี้ทั้งแพปลาและเรือสามารถซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้ แต่สิ่งที่ผ่านไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปียังไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิม คือร่องน้ำลึกที่เรือประมงพาณิชย์ใช้เดินเรือ การเปลี่ยนแปลงของร่องน้ำส่งผลต่อการเข้าออกของเรือประมง ทำให้เรือประมงหลายลำที่เคยทำประมงในพื้นที่บ้านน้ำเค็ม เลือกย้ายไปทำประมงพื้นที่อื่น
ต้นเหตุมาจากภัยพิบัติสึนามิทั้งนั้นแหละ ถ้าว่า ไม่มีเกิดเหตุจากภัยไม่ร่องน้ำเราสมบูรณ์เราก็ไม่ไปหรอก ต้องหากินแถวนี้ยังไงก็อยู่ได้ ใช่ไหม ขายวันละ แสนครึ่งแสนก็อยู่ได้แล้วจะไม่รายจ่ายวันละสี่ห้าหมื่นใช่ไหม ขายอยู่ได้แล้วอยู่แถวเนี้ย แต่มันอยู่ไม่ได้เพราะมัน มาหาแถวนี้แล้วไปเข้าที่ไหนอะเรือจะวิ่งเข้าที่ไหนอะ เรือจะไปวิ่งเข้าแถวคุระบุรีจะไปทับละมุไปคนละที่ละทางทิศทางหมดความจริงที่หน้าบ้านหน้าบ้านผมในหน้าตะกั่วป่านี่หน้าน้ำเค็มนี่นะ ปลาดีบรรยากาศดีเรือวิ่งออกไปไม่ไกลทำมากินได้ดีทุกอย่าง
แม้หลายคนจะยังสู้ต่อท่ามกลางการล้มลุกคลุกคลานมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี แต่ก็มีอีกหลายคนก็เลือกที่จะหันหลังให้กับอาชีพนี้ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป สำหรับคนที่ยังเดินต่อ พวกเขาหวังเพียงว่าการฟื้นฟูเยียวยาทั้งจากธรรมชาติและการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้วันหนึ่ง อาชีพประมงของคนที่นี่กลับมาเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนได้อีกครั้ง
คุณผู้ชมคะเรือประมงเนี่ยสำหรับชาวประมงพื้นบ้านก็ถือเป็นเครื่องมือทำมาหากินช่วงที่เกิดสึนามิแล้วก็ได้รับความเสียหายตอนนั้นหลายคนบอกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็หมดหนทางทำมาหากินกันเลยทีเดียวแต่ว่าการเยียวยาฟื้นฟูโดยให้เครื่องมือทำมาหากินนี่แหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเขามีชีวิตต่อแล้วก็สามารถสร้างรายได้มาจนถึงทุกวันนี้อย่างด้านหลังของเรา
อืม ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ ใช่อย่างเรือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือชาวบ้านเนี่ยได้มาจาก การช่วยเหลือเยียวยานะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สีสดๆตอนนี้ถึงแม้ว่าผ่านมา ยี่สิบ ปีคุณผู้ชมมันก็มีการใช้งานมันก็มีการผุพังบ้างก็คือผ่านการซ่อมแซมมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพอยู่ตอนนี้
ค่ะซึ่งอย่าลืมว่าคืนนี้นะคะเราคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของการติดตามงานรำลึก
อืมครับ
ยี่สิบปีสึนามินะคะสามารถติดตามสารคดีที่
ครับ
ThaiPBS นะคะร่วมผลิตกับต่างชาติจะมาฉายให้ชาวบ้านที่นี่ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยแล้วก็คนที่สนใจจะมาร่วมงานนะคะได้ชมกันเป็นที่นี่ที่แรกเลยวันนี้ดิฉันกับคุณเจษฎาอ่าก็อาจจะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะชมบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืม Exclusive สุดๆ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับก็จะเป็นภาพบรรยากาศครับแม้ว่าทุกวันนี้สถานการณ์ในพื้นที่หลายๆอย่างก็อาจจะดูจากเผินๆเนี่ยอาจจะปกตินะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทบทวนกันต่อไปก็คือบทเรียนที่เกิดขึ้นเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีก่อนวันพรุ่งนี้จะเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีรำลึกคลื่นยักษ์สึนามินะครับแน่นอนว่าเราก็จะเกาะติดในเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องเป็นวาระสำคัญนะครับหมดเวลาของวันใหม่
ค่ะ
ThaiPBS นะครับช่วงนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ